กราบสวีดัสกราบสวัสดีทุกคนนะครับผม วันนี้ก็มาพบกับ johnny x นะครับผม เรามาเข้าหน้าเกมแบบนี้ หน้าเกม Fortnite แบบเนี้ย ทุกคนลองคิดดูว่าผมจะทำอะไร เราก็มาเล่นเกม Fortnite อยู่ใช่ไหม นี่ครับผมเรามาดูท่าเต้นก่อนนะ ว่าท่าไหนมีท่าอะไรมาเด็ดๆมั้ง วันละเกวันละเกวันละเก โยโย โย โคตรเท่ มาดูอีกสักมีอีกหลายท่านะ เดี๋ยวเรามาดูท่านี้ก่อน เกิดเท่ เอาเรื่องแล้วครับผม เพราะอยู่แล้ว เอาให้จบเพลงเลยไหม โอเค มาเรามาอีกเพลงนึง น่ะสายแดนซ์สายแดนซ์ <laughs> นี่ว่าถ้าไปเต้นในผับนี้เท่เลยดูท่า เอาไงอะครับผม นี่ <laughs> เอาไปเต้นในผับได้เลย โอ้โหดู จะจบไหม อีท่านี้ท่าอะไร ปรับมือธรรมดานะ อันนี้ผมมีแล้วนะครับผมท่าร้องไห้ นี่ skin ตุ๊กตาทุกคน สวยไหมเรามาดูเต็มตัว skin ตุ๊กตา แค่รีวิว skin นี่ก็ เดี๋ยว เรามาดูตัวผู้ชายมั่งนี่ผมว่าแค่รีวิว skin นี่ก็ปาไป5 นาทีแล้วปะอุ้ย มันสามารถเปลี่ยนได้ด้วย เฮ้ยแล้วเปลี่ยนเป็นคนเลวได้ดูดิ ตุ๊กตาก็เปลี่ยนได้นะ น่ะดูดิมันเปลี่ยนเป็นคนเลวได้ เฮ้ยนี่โอ้โหเปลี่ยนได้หลายอันเลย เฮ้ย มันเปลี่ยนได้หลายตัวนะทุกคน เปลี่ยนได้หลายสี นี่มาเปลี่ยนไปประมาณ5 อันนะทุกคนดูดิ นี่2 3แล้วนะ 4 5อ๋อ เท่นะ อันนี้เปลี่ยนได้เยอะๆผมดูผู้หญิงคนนี้ดิผู้หญิงคนนี้เปลี่ยนไม่ได้นะทุกคน ได้แค่หน้านี้หน้าเดียว skin เต้นดูดิ อ๋อหุ่นยนต์ เราแค่มาดู skin นี้ก็ปาไป5 นาทีแล้ว <laughs> โอ้นี่ เท่ไหม เฮ้ย skin มาอันนี้ ผมว่าต้องมีอะไรกระแทกหน้าเชื่อผมดิ มีอะไรไหม แล้วเนี่ยมาแล้ว เป๊ะ เข้าหน้าเต็มเต็ม อุ้ย เบลจิงกาโบกาเบล ลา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 เฮ้จิงกาเบลจิงกาเบลจิงกาเบลกาเบลว้าว เฮ้ จิงกาเบลจิงกาเบลกาเบล อันนี้นี่ อ๋อ นี่ <laughs> ดูดีอย่างที่ ได้ยินเสียงวะ ตื้อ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  ตื้อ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  ตื้อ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 น่ารักดีนะ ผมชอบ ทุกคนครับผมเข้ามาในตัวเกมนะผมหน้าเกมก็จะเป็นประมาณนี้นะทุกคน มันจะมีคนเต้นด้วย โอเคทุกคนตอนนี้เราก็เข้ามาเป็นหน้าตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วเห็นไหม นี่นะครับผมนี่ ก็จะเป็นแนวนี้ ตอนนี้นะผมแล้วก็คือแบบเข้ามาเหยียบตรงนี้กันแล้วนะ นี่เห็นเป็นไงภาพสวยนะภาพในเกมสวยเนาะ ผมว่าภาพในเกมนี่สวยอยู่นะ นี่ ปึ๊บ ตัวเกมอาจจะเล่นยากหน่อยนะแต่ภาพสวยผมรับรองได้เลย ตรงนี้น่าจะเป็นเหมือนแบบ เมืองอะไรสักเมืองนึงนะที่แบบรกร้างอะ ในตัวเกมว่าภาพสวยอยู่นะผมว่านะ โอ้พระเจ้าไม่มีภาพอะไรสวยกว่าภาพนี้ละ น้ำคือน้ำอ่ะทุกคนน้ำคือน้ำอ่ะเห็นปะ ใสสวยมาก เดี๋ยวมาดูกันว่าในตัวเกมมันจะมีอะไรแบบว่า น่าเล่นเพราะว่า skin เรือที่ผมใช้นะเป็น skin ฟรีนะ เดี๋ยวลองเช็คก่อนนะ ฟึบ นี่ skin เรือผมนะ ในมือถือมันจะขับเรือยากหน่อย ออกดีกว่าเนาะ <laughs> ผมว่าทางนั้นแบบล่มจมแน่นอน วงมันเริ่มเคลื่อนไหวแล้วนะทุกคนตอนเนี้ย เฮ้ยนี่ไง ช็อตต่อไปนั่นก็คือเครื่องบินทุกคน เกมนี้มีเครื่องบินให้ขับด้วยนะ จะได้ไปวงไวๆหน่อย บินกันนะ กดเข้าไปตรงรูปเครื่องบินนะนี่ขับได้ละ ไปแล้วนี่ครับผม ขับเครื่องบินนะ สามารถขับเครื่องบินได้แล้วก็น่าจะยิงได้ด้วยนะลองเช็คดูก่อนเห็นไหมยิงได้ด้วย เราสามารถขับเครื่องบินได้ด้วยแล้วก็ยิงไปได้ด้วยนะ ภาพก็สวยนะเนี่ยดูภาพเครื่องบินก็น่าจะสวยอยู่นะเนี่ย ดูขนาดผมจะตายเนี่ย เห็นปะ ขนาดนี้ออกจากวงแล้วทุกคนพอออกจากวงก็จะเป็นแนวแบบนี้นะ นี่เราเจอละ ถ้าเราจะเอาเครื่องบินลงนะไม่ยากนะทุกคน นี่เผินเวหา นี่เป็นไง
ฟิว
เอาเครื่องลงแล้วนะ ตอนนี้คือดิ่งเอาเครื่องลงแล้วทุกคน เอา เหมือนกล้องเราน่าจะโดนขโมยนะ กล้องแมวเขาโดนแมวขโมยไป เราจะไม่ยอม ตาย <laughs> โอเคก็เป็นประมาณนี้นะทุกคน <laughs> มันเอากล่องผมไปแล้ว ก็ คราวหน้าถ้าเกิด ยังมีไลค์มี subscribe อยู่นะผมก็ช่วยกันไลค์ก็ subscribe ให้ผมด้วยเดี๋ยวคราวหน้าเรามารีวิวกล่องกันว่า กล่อง AirDrop ของ Fortnite มันจะเป็นยังไงนะ อย่าลืมช่วยกดไลค์นะผมกด subscribe นะ